ทุกคนคะ
Yeah.
มาเจอเห็ดมันปูพี่ยักษ์กำลังเก็บอยู่ข้างทางเลยค่ะ
Yeah.
ใส่ทำไหมนี่ นี่ด้วย I take this one นี่ค่ะเจอข้างล่างโอ๊ยขอโทษด้วยค่ะโอ๊ยนี่ค่ะ นี่ค่ะ <laughs> คนมันจะหมานนะคะ You think we go in this way?
No, no, no.
ทุกคนคะ วันนี้โมมาป่าอีกแล้ว <laughs> วันนี้โมมาป่าใหม่นะคะ ขอให้หมานเด้อ เพราะว่าเดินเข้ามายังไม่ทันเข้ามาป่าเห็ดเลยนะคะ โมเจอเห็ดมันปูไปแล้วนะคะ นิดหน่อยเนาะ ตรงนี้หนาวมากเลยค่ะ เพราะว่ามันอยู่ที่สูงเนาะป่านี้นะ แล้วก็ลมพัดเย็นมากเลยค่ะ ไปค่ะ ตามไปลุ้นกันว่าวันนี้โมจะได้เห็ดกลับบ้านหรือเปล่านะคะ พี่ยักษ์ไปแล้วค่ะ คนค่ะพี่ยักษ์เจอเห็ดผึ้งหวาน ว้าว baby look look look
Oui.
ว้าว วันนี้เป็นวันดี เอาละว่า
Premier volet, bravo mon cœur. You find.
Yes โมเจอเห็ดแม่ไก่ค่ะ นี่อยู่บนตอไม้เลย ดอกไม่ใหญ่นะ แต่ว่าโมจะเก็บนะคะ <laughs> นอนแอ้งแม้งอยู่นี่เลยนะ
Good. Very good nice. Yeah, a lot of mushroom here.
นี่ค่ะเดดาดาดา <laughs> เป็นวันที่ดีวันหนึ่งนะคะ อยากเจอเห็ดแครอทนะคะ เรียกว่าดอกใหญ่ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะอีฟโอ้เพชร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 โอ้นู่นอีกโอ้นู่นเดี๋ยวเดี๋ยว
Okay, wait. I put here.
Put on the floor.
One.
อืม
Take till there.
ดูดอกใหญ่มาก นู่นอีกนะ
Ouais.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ในร่อง
Là-bas.
น้ำ
Prends-les toi là-bas. Tout, tout there.
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มาเก็บ นี่ค่ะ
You see?
ตรงนี้อีกสองดอก
And there's some other mushroom inside there. I saw. Okay, wait.
โอ้นี่เป็นบิดเยอะเห็ดอะไรอะเต็มเลยอะ
Ça capote, hein.
โนไม่เอา
Tiens, là.
อ๋อเห็ดแครอท
Beautiful.
วันนี้แครอทล้วนๆเลยนะคะ
You see?
เนี่ย ทุกคนคะโมเจอเห็ดมันปูดำค่ะ ดู โหเขายังเล็กๆๆๆๆอยู่ เยอะเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวโมเลือกเก็บเอาแต่ดอกที่มันใช้ได้นะคะ เพราะว่าโมจำที่ไม่ได้นะคะ เดินเข้ามาลึกมากเลยตรงนี้ จะเลี้ยงไว้เดี๋ยวอดกิน นี่ค่ะ ขอเก็บเด้อ ดูสิคะ เขายังเล็กๆอยู่เยอะมากเลยอะรอยมีคนเดินเหยียบไปแล้วนะคะเนี่ย เพราะว่าตรงนี้โมยังไม่ได้เดินผ่านอะแต่รอยคนเตะเละเลย นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เขาเหยียบหัวหักเลยอะ <laughs> หรือว่าสัตว์กินก็ไม่รู้เนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวโมเลหาอีกก่อน อืม เจอแล้วค่ะ เห็ดมันปู ดอกเล็กมาก สมทบนะคะ นู่น
Pas ici, hein.
อยากเก็บตรงนู้นอีกหน่อยนึง ค่อยๆเก็บสมทบไปนะคะ เผื่อจะได้สักถ้วยเย็นนี้เนาะ <laughs> นี่ค่ะ นางซุกอยู่ในรู เป็นกระจุกเลย <laughs> พี่ยักษ์ ดู
Ah oui, oui, regarde. Regarde là.
เวทเวท
Non, on en a quoi?
นู่นนะอยากเจอซุกอยู่ในรูวาล่า นี่นะคะ
I let you clean this one. Ça c'est aussi, non? Non, hein.
Yes, that one the big size. โอ้ลาลาเจอดอกใหญ่ Bravo, baby. This one is very very gentle นะ because they broken easy. นี่ค่ะ <laughs> ตะกร้าล้ม นางแอบอยู่นี่กระจุกหนึ่งค่ะ ดอกน้อยๆเห็นไหมคะ เล็กมากเลยอ่ะ เออ เก็บก่อนเด้อ ไม่งั้นไม่ทันนะคะ พี่อยากเจอเห็ด เดี๋ยวนะโอ้ยดอกสวยเบบี้ Beautiful. Take slowly, baby. Wow. Wow, baby.
Donc, prends la bonne nuit.
Wait, you want the scissor? More easy.
No.
No, don't take long.
Oh no.
Wait, do like this. อืม นี่ด้วยนะคะ นี่
Prends-les, prends-les.
อยากบอกให้เก็บ <laughs> ผมไม่อยากแย่งพี่อยากเก็บ
Ah, c'est encore bon.
เทค เดี๋ยวโมค่อยตัดขานะคะ นี่ เขาชอบติดมอสขึ้นมานะคะ
Take.
นี่
Tu as de la chance, bébé.
That one not. This one. มาแล้วความหมานของโม ทุกคนคะโมเจอตรงนี้ เป็นกระจุกเลย เขาแอบนะคะ พี่ยักษ์ไปแล้ว ตรงนี้โมขอไม่ตัดขาเนาะ ตัดบ้างไม่ตัดบ้างนะคะ เพราะว่าโมเดี๋ยวโมเอาไปรวมที่บ้าน ไปตัดที่บ้านนะคะ เพราะตอนนี้มันก็เย็นเนาะ ฮะ พี่ยักษ์เรียกอีกแล้วอะต้องโมเกอร์ I take easy นี่กระจุกหนึ่ง อืม เนี่ย แล้วก็มีอีกตรงนี้อีก เดี๋ยวนะคะ นี่ อืม นี่ค่ะ นี่ค่ะ อยู่ในป่านี้ อืม ทุกคนคะโมได้เก็บสมใจแล้ว นี่อีก ไปแอบดูเพื่อนๆเขาเก็บเนาะ โอ้ย อยากจะเจอ นี่นะคะ ทุกคนคะโมเจอ เห็ดผึ้ง โมคิดว่าเป็นมาโรนี่นะคะ นี่ค่ะ ดอกอย่างสวยเลย อืม นี่ค่ะ เห็ดผึ้งนะคะ นี่อีกดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ เขาแอบอยู่นี่ นี่ค่ะ เห็ดผึ้งขาแดงนะคะ อุ้ย เดี๋ยวโมส่องตรงนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ อีกหนึ่งดอก เขาเปียกน้ำนะ จะลื่นๆนิดๆนะคะ ดอกสวยมากเลย เห็ดมันปูค่ะ เหลืองอ๋อยเลยตรงนี้ เมื่อกี้เจอไปสองดอกแล้วนะคะ สวยมาก เหมือนจะเจอตรงนี้อีกนะคะ นี่ค่ะ อืม ตรงนี้รอยสัตว์กินไปแล้วเนาะ เละนะคะ คนคะ มาเจอเห็ดมันปู <laughs> อุลาล่า นี่ค่ะ ดอกอย่างงามค่ะ เอ้ย จะกลับแล้วนะเนี่ย นี่ค่ะ อืม นี่ค่ะ นี่ค่ะ
Hey, right, look at that. Have you seen something? No. Ah oui, dis donc. Ah, mais elle a l'œil, hein.
Elle a, elle a son petit sac bleu.
Incroyable.
Ah ouais.
<laughs>
In case. Always a little the bag in, in the bag.
Ouais, ouais, ouais.
ทุกๆคนคะ เห็ดชนิดนี้มีสองสีนะคะ มีสีดำกับสีขาวเนาะ ตัวที่โมเจอเป็นสีขาวนะคะ ในหนังสือของโมตัวสีดำเขาไม่แนะนำให้รับประทานนะคะ ส่วนตัวสีขาวรับประทานได้แต่ไม่มีดาวนะ เห็ดชนิดนี้จะมีลักษณะกรึบๆนะคะ เอาไปลวกหรือว่าต้มก่อนที่จะเอาไปทำอาหารนะคะ รสชาติก็จะคล้ายๆเห็ดกระหล่ำนะคะ จะกรึบๆเนาะ แต่ว่าในหนังสือเขาบอกว่ามันไม่มีรสชาติแล้วก็ไม่อร่อยนะคะ แต่สำหรับโมโมคิดว่าอร่อยนะคะ เพราะว่าเอาไปยำเนาะ รสชาติไทยๆกินได้ค่ะก่อนที่จะรับประทานเห็ดทุกชนิดนะคะ ต้องศึกษาให้ดีๆก่อนนะคะ เพราะว่าแต่ละประเทศนะคะ ถึงแม้ว่าเห็ดจะเป็นเห็ดที่เหมือนกัน แต่ว่าเขาอาจจะไม่แนะนำในประเทศของคุณนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะรับประทานเห็ดทุกชนิดที่เราไม่เคยรับประทานมาก่อน ควรจะรับประทานแต่ปริมาณที่น้อยๆนะคะเห็ดบางตัวคนอื่นรับประทานได้นะคะ แต่เรารับประทานเข้าไปเราอาจจะเกิดอาการแพ้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะรับประทานเห็ดทุกชนิดต้องศึกษาให้ละเอียดรอบคอบก่อนนะคะ